ความคาดหวังนั้นคือยาพิษมันกำลังไล่ฆาตกรรมเราอย่างซาดิสมึงไม่อาจจะหนีด้วยแจ๊สหรือว่ายาลิสเพราะว่ามันจะตามล่ามึงเหมือนแสงอาทิตย์แต่ว่ามันเป็นยาพิษที่เราสมัครใจกลืนหลักประหารที่เราสมัครใจยืนคิดว่ามันอบอุ่นเหมือนกับผิงไฟฟืนสุดท้ายแล้วความคาดหวังกำลังเหนียวไกลปืนมึงโทษว่าเพราะความรักนั้นทำให้มึงเจ็บก็เมื่อมึงโทษหลังคาตอนที่มันรั่วเพราะลูกเห็บตามสเต็ปคือเมื่อเสอะไปละมันก็เหมือนแบบความคาดหวังว่าเต็มกระบะไปละหวังว่ารักจริงหวังว่าเขาจะไม่ทิ้งหวังว่าเมื่อเจอใครที่เขาดีกว่าแล้วเขาจะไม่ปิ๊งหารู้ไหมว่าตอนมึงกันนุงกันนิ้งมีฆาตกรอยู่หลังประตูยืนสู้พมีดคมวิงมันรอให้ความไม่แน่นอนเปิดประตูให้ส่วนต้นทางมีสัจธรรมคอยดูให้ปังต่อในมือมันพร้อมทะลวงไส้โรคจิตพอจะไม่รีบร้อนไปฆ่าจนกว่าเวลาที่ใช่ใช่คดีนี้รักเป็นแค่พยานมีมึงเป็นเหยื่อความจริงเป็นตุลาการมันคือยาเบื่อฆ่าทิ้งแล้วอันตรธานมันคือความคาดหวังที่ใจเราสร้างเราดลบันดาลเอง